สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านมา ชมภาพ สวยๆจากหอชมวิว ที่พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นมังกรทอง ซึ่ง ด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับ ก็บริเวณนี้ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็หลายคนก็ขนานนามว่าเป็นลี่เจียงเมืองไทย ครับ แล้วก็จากบริเวณนี้ ท่านก็สามารถที่จะมองเห็น หอคอยบรรหารแจ่มใสได้จากบริเวณนี้นะครับ จะเป็นภาพต่อไปที่ท่านจะเห็นนะครับ หอคอยแหลมๆสูงๆนะครับ นั่นแหละครับ